สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะพูดสรุปสั้นๆในส่วนที่จะพยายามทำในสิ่งที่ถนัดวิเคราะห์ผมจะยืนยันอยู่ในมุมเดิมของคนชื่อชัยพลวิภาจะใช้คำว่า ไม่ใช่หรือไม่น่าใช่ ผู้ลงมือ กระทำต่อน้อง มันมีเหตุผลเยอะแยะ นะครับ ถ้าคุณมีอคติผมจ้างคุณเชื่อคุณก็คงไม่เชื่อแต่ถ้าคุณไม่มีอคติ จะมาจากจุดใดจะมาอย่างไรถ้าท่านตั้งใจฟังต่อไปนี้ คิดตามท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินข้อมูลเหล่านี้แต่เชื่อว่าลองฟังดูนะที่บอกว่าทำไมลุงพลไม่ใช่ผู้ลงมือทำ มันมีหลายจุดมันมีหลายเรื่องราวที่สามารถยืนยันจากคำพูดคำจาของคนเรานี่แหละ ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆพูดมาแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกัน มันไม่ตรงกันมันไม่สอดคล้อง ในการที่จะพยายามผลักดันให้นายชัยพลวิภาเป็นเจ้าภาพ ในการดำเนินเรื่องในการจัดการกับน้อง ฟังแล้วค่อยหาว่าการจะกล่าวหาข้อแรกว่าลุงพลคือผู้อุ้มเด็ก ลักพาตัวเด็กนำเด็กออกจากพื้นที่ที่ว่านั้น ก็คือบริเวณบ้านของผู้สูญเสีย ท่านว่ามันจริงหรือไม่อันดับแรกถ้าเราจะไล่เรียงกันตั้งแต่8 โมงเพราะว่ามีผู้อ้างถึง รู้ถึงว่า ยังมีเด็กอยู่ตรงนั้น อันดับแรกเลยร้านขายน้ำแข็งแถวนั้นน่ะที่เขาบอกว่ามีพี่น้องไปขอซื้อน้ำแข็ง น้ำส้มอะไรสักอย่างจำได้ตรงเวลานั้น เพราะว่าโดยขณะนั้นมาซื้อโดย ธรรมชาติ พอถึงเวลา8 โมง มีเปิดเพลงชาติ เปิดวิทยุเพลงชาติก็ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ในเวลานั้นดังนั้นร้านนั้นก็ยืนยันว่า ช่วงที่มีเพลงชาตินั้นขึ้นน่ะ จุดนี้เป็นการยืนยันที่อยู่เด็ก2 คน ได้อย่างดีว่าปรากฏตัวอยู่ตรงนั้น จากนั้นก็มาที่คำกล่าวหาของคนที่เป็นพี่ หลังจากกลับมาจากซื้อน้ำก็กลับมาที่บ้าน น่าจะกินเวลา8 โมง 8 โมงครึ่งถึง9 โมงเพราะ เพราะว่าหลังจากนั้นมาน่ะทุกคนก็เห็นว่าจากแก๊งอีกแก๊งหนึ่งแก๊งจำปาก็เห็นว่า พี่น้องก็อยู่ในบริเวณหนึ่ง มีการเล่นโน้ตบุ๊ก มีการเล่นมือถือ ซึ่งในแก๊งจำปาบอกว่าเห็นพี่นอนหมอบ หันหลังให้กับแก๊งจำปา อาจจะก้มลงหลับหรือไม่หลับแต่เด็กบางคนบอกว่าไม่น่าจะหลับ ดังนั้นน่ะ ในเวลาที่มีการยืนยันว่ามี ตัวตนของน้องอยู่ตรงนั้น ก็คือช่วงเวลา 8 โมงขึ้นไป มันมีการละเล่นต่างๆมีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าพี่เผลอหลับไป สะดุ้งตื่นมาคือ 9 โมง 1 นาทีเป็นไปได้ไหม ว่าถ้าเผลอหลับ 10 นาทีระหว่าง 8 โมงครึ่ง น่าจะมีเด็กอยู่แต่หลังจากนั้นไม่รู้สะดุ้งตื่นมาเด็กหายแล้ว มีการสอบถามแก๊งจำปาว่าเด็กหายตอนไหน บอกว่า พี่มาบอก มีการถามว่าเห็นคนชื่อชัยพลหรือลักษณะแบบนั้นเหมือนลุงพลมาบริเวณนั้นไหม แม้แต่เสียงเอะก็ไม่มีจึงมีการโทรไปที่ สวนยางมีใครบ้างตายายลุงพลป้าแตน แม่น้อง ยายถอน ตามอก เป็น7 คน มีโทรไปทุกคนอยู่ที่สวนลุงพลอยู่ในสวนกับคนเหล่านั้น แม้แต่แม่น้องก็บอกว่าลุง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายอุทัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับสยบนะคำว่าสยบคืออะไร ทำให้เขาดิ้นไม่มากสยบจำเลยก็แปลว่าทำให้จำเลย ทาง ต่อสู้นั้นแคบลงประสิทธิภาพในการต่อสู้นี้ด้อยลงและนั่นคือการถูกสยบ ไม่ใช่การถูกพิชิตพิชิตนี่ศาลจะพิชิตถ้ามีความผิด ลองดูก่อนแผนสยบจำเลยก่อนอื่นก็ต้อง พูดถึงคนที่มีความสำคัญคนหนึ่งก่อนสำหรับจำเลยทั้งสองเลยนะ ที่พูดมานี่น่ะไม่ได้หมายถึงชัยพลคนเดียวคนที่สำคัญ คนหนึ่งก็คือน้าแต่ น้าแต่นี่ มีช่วงหนึ่งไม่น่าจะนานเท่าไหร่ก่อนที่วงแหวน จะโดนกระทบกระเทือนอย่างหนักน้าแต่ก็จะฟันกับวงแหวนอย่างหนัก โดยกล่าวว่าให้พี่สาวคนนี้ห้ามวงแหวนหน่อยอย่ามากระแสะมาว่าครอบครัวมาก ก็เห็นพูดเปล่าๆเรื่องนี้นะ คำคำหนึ่งที่ผมจำติดเลยนะ ติดใจเลยว่าวงแหวนนี่ช่วยอะไรลุงไม่ได้หรอก ก็ต้องอาศัยญาติญาตินี่แหละ ไปให้การช่วยในศาลนี่จำได้นะ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือเขาจะเป็นพยานของจำเลยนั่นเองนะ ถามว่าเขาเป็นไหม ไอ้นี่น่ะเห็นอยู่ในช่วงที่ ใหม่ๆในการหลังจากที่ 23 พฤศจิกายนยื่นบัญชีระบุพยานซ้ำกันระหว่างโจทก์อ้างกับจำเลยอ้าง น่าจะเป็นคนในครอบครัว7คนซึ่ง จะรวมถึงน้าแต่ด้วยแต่ก่อนนั้นได้ยินมาว่า พยานโจทก์นั่งรถไปกับจำเลยด้วย ก็อาจจะมี ใน7คนนั่งรถไปกับชัยพล แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครนั่งรถไปกับใครแต่เขาบอกว่า มันก็เป็นเรื่องแปลก ผมเองก็คิดนะว่า จริงเหมือนที่น้าแต่พูดนะว่าวงแหวน รอบนอกจะเอานายซอมาช่วยชัยพลคงไม่ได้ก็น่าจะอาศัยญาติๆนี่แหละ ไปให้การ ให้น่ะแต่อยู่ไปอยู่มาพอคลิป เริ่มดัง 60,000 70,000 80,000 90,000 คนดู เป็นหมื่นนี่น่ะ มันดังเพราะคอนเทนต์ด่าพี่สาวพี่เขยจนตอนนี้น่ะเริ่มดังคนก็อยากฟัง เข้าใจนะอยากฟังเกี่ยวกับคดีนั่นแหละแต่ก็รออยู่ว่าวันไหนจะแฉนี่เหมือนการแฉอย่างหนึ่ง มันเป็นการแฉอะไรเรื่องเดิมมานานแล้วซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงแต่ว่าไม่เกี่ยวกับคดีนะ แม่ แต่ว่าพูดให้เกี่ยวข้องบ้างเช่นเรื่องไสยศาสตร์ที่เชื่ออีก ผมก็เห็นว่าเชื่อทุกฝ่ายแม่ชมพู่เห็นรองเท้าลูก ก็ไปดูหมออยู่ หมอก็บอกว่า จะมีคนเอามาส่งตอน1 ทุ่มนอกบ้านห่างไป1 กิโลผมฟังแล้วก็สับสนแต่ที่สรุปได้ว่าพยานนี่ตัวนายแต่นี่ตัวน้าแต่เนี่ยเป็นพยานทั้งโจทก์ทั้งจำเลยแต่เห็นจำเลยถอนออกแล้วคือมันซ้ำกัน เหลือ26 ปากความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ที่สักไว้ ตรงคอน่ะ เอาออกหรือยังไอ้คนที่ไม่เชื่อ มนดอกมนดำไม่เชื่อเรื่องอะไรนะไสยศาสตร์ที่สักไว้ข้างหลังน่ะ ยังอยู่หรือเปล่าดูแลเขาดีเหรอเวลาที่พูดจาไม่ดีใส่คนอื่นน่ะมันบาปมันกรรม มันไม่ผิดเหรอตรงนั้นน่ะ ผิดศีล ผิดธรรมหรือเปล่าว่าแต่คนอื่นเขาน่ะเวลาไลฟ์สดเวลาอะไรน่ะควรเอากระจกเงามาส่องไว้ข้างหน้ามาตั้งไว้ข้างหน้าเวลาพูดจะได้เห็นตัวเองมันจะได้เห็นไงเวลาที่พูดน่ะ มันจะได้ส่องกระจกสะท้อนไปหาตัวเอง กระจกบานหนึ่ง มันเท่าไหร่ ที่นั่งส่องอยู่นั่นน่ะ น่าจะ500เอาไปตั้งไว้เวลาไลฟ์ มองกล้องไปด้วย มองกระจกไปด้วย โทรศัพท์นั่งไลฟ์มันเล็กไป มันต้องเอากระจกยาวๆกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครต่ำเลิศ ในปฐพีมันจะเห็น มันจะได้เห็นนะพูดเรื่องจริงไม่ใส่ร้ายไม่ผิด รู้ได้ยังไงว่าไม่ใส่ร้าย ไม่ผิด คนที่เม้นก็ไม่รู้คนที่พูดก็พูดเอามันเวลาคนที่พูด คนรักคนหลงแล้วบอกว่า เรามีนู่นมีนี่คนรักคนหลงไม่รู้ว่าตอนไหนนะ น่าจะนานแล้วแหละ มีคนนู้น มีคาถา นี่ใช่ไหม FC รัก FC หลงก็พูดไปทั่ว ทั้งที่ตัวเองยิ่งมีอยู่แล้ว มีอยู่ข้างหลังแต่ไม่ถามตัวเองดูก่อนพยายามทำทุกอย่างก็ไม่มีอะไรหรอกเวลาพูดเนี่ย พูดให้คนอื่นอันเนี้ยพูดดีจัง ก็เลย อยากจะบอกเขาว่าเวลาพูดให้เอากระจกไปส่องตัวเอง แค่โทรศัพท์มันเล็กไป บ้าคล้ายๆว่าสั้นน่ะ ป้าไม่มีมนต์ขลังเขาก็ว่ายังมีมนต์ขลังแล้ว ต้องพูดยังไงทำยังเขาถึงจะรักน่ะ หลายเรื่องหลายราว ไปไหนนะ บอกขึ้นคงขึ้นเครื่อง คือป้าจะดูนานๆป้าไม่ค่อยได้ดูอาจจะผ่านไปเห็นบ้างเวลาที่ป้าไปงานที่กรุงเทพ ออกรายการทางรายการเขาจะเป็นคนจ่ายค่าเครื่องให้ป้าก็เลยต้องขึ้นเครื่อง ไปให้ทันเวลาเขา ที่พักเขาก็จ่ายให้ป้าไม่ได้ต้องจ่ายเองหรอกเพราะต้องไปให้ทันรายการเขาเห็นเขาพูดไง หลายๆอย่างน่ะ พูดทุกวันพูดแต่เรื่องเห่า คนชอบขุดขุดอะไรระวังเด้อจะตกหลุมเอง เป็นห่วงเด้อ พูดอะไรก็รู้ดีหมด ชอบขุดคุย พ่อป้าเนี่ยตื่นเช้ามา มาดูแล้วทั้งน้ำตาซึมอยู่น่ะที่ออกมาพูดไม่ใช่อะไร ตื่นเช้ามาดูลูกชายสุดที่รักดูอะไร ดูสุดที่รักทั้งว่าทั้งอะไรบางนี้น่ะ ว่าพ่อบ้าง พี่บ้างพี่เขยบ้าง เมื่อไหร่มันจะหยุดเมื่อไหร่มันจะพอ